บทที่เจ็ดสิบสองข้าพระเจ้านี่คือหัวใจที่เธอเฝ้าตามหามาทุกภพทุกชาตินี่คือสิ่งที่เธออุตส่าห์เดินทางหลายร้อยโย์เพื่อตามหามันเมื่อเธอรู้แล้วว่าแท้ที่จริงเธอมีต้นกําเนิดเป็นจิตพุทธ,ธะและเธอก็รู้ดีว่าเธอมีความเป็นพุทธ,ธะอยู่แล้วเธอก็แค่จําให้ได้และ รู้สึกถึงการเป็นจิตพุทธะนั้นให้ได้และเมื่อไหร่ที่เธอตระหนักรู้ว่าเธอเป็นพุทธะความเป็นพุทธะก็จะปรากฏขึ้นทันทีโดยที่เธอไม่จำเป็นต้องผ่านด่านแห่งความทรงจำพวกนั้นจิตของเธออยู่เหนือการเวลาจิตของเธอไม่เคยอยู่ภายใต้เงื่อนไขใดๆจิตของเธอมีความเป็นอิสระ ที่จะสามารถกำหนดอะไรก็ได้ภายใต้อานาจักทางจิตวิญญาณของเธอเธอจงใช้ศักยภาพของจิตนี้ให้เกิดประโยชน์เถิดพระพุทธเจ้าอธิบายนับจากนี้พวกข้าขอฝากตัวเป็นสิทธิ์เพื่อฝึกฝนสูตรนี้กับพระองค์ด้วยขอรับอชิตะพูดดูก่อนอชิตะเธอเข้าใจผิดแล้ว การเริ่มต้นนี้ไม่ต้องฝึกวิธีนี้สามารถทำได้ทันทีเมื่อเธอตัดสินใจที่จะเป็นกระบวนการนี้ขอเพียงแค่เธอรู้สึกว่าเธอเป็นเธอก็จะเป็นได้ณนะบัดนี้พระพุทธเจ้าย้ำข้ารู้แล้วข้ารู้แล้วอาชิตะพรงขึ้นด้วยความดีใจอชิตะ เธอรู้แล้วหนอนับจากนี้เธอจงเอาความเข้าใจนี้ไปพิสูจน์ก่อนที่เธอจะนำถ่ายทอดให้กับบริวารของเธอเพราะเรื่องนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมดเธออาจจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้แล้วซึ่งเธอและทุกคนจะต้องพิสูจน์ให้เห็นแจ้งด้วยตัวตนเองและการพิสูจน์ด้วยตนเองนี้ จำเป็นจะต้องอาศัยความรู้สึกถึงการเป็นพุทธ,ธะอย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดสายต่อไปนี้ขอให้เธอระลึกไว้เสมอว่าเธอคือจิตของพุทธ,ธะเธอคือภาคหนึ่งขององค์พุทธ,ธะนับจากนี้เป็นต้นไปขอให้พวกเธอใช้สรรพนามเรียกตัวเองว่าข้าพระเจ้าหรือข้าพระพุทธเจ้า แทนการเรียกตัวเองว่าข้าเพียงอย่างเดียวเพื่อเป็นการย้ำเตือนไม่ให้พวกเธอลงลืมพระพุทธเจ้าแนะนําและนับจากนี้ขอให้เรียกพวกเธอกันเองโดยลงท้ายด้วยชื่อว่าพระเจ้าขาและเรียกตัวฉันว่าพุทธเจ้าเพื่อที่เมื่อเธอเรียกแล้ว เธอจะได้ระลึกถึงการเป็นพุทธะในตัวเธอและในตัวฉันด้วยพระพุทธเจ้าพูดยำ้ำข้าแต่ท่านสมณะโคดมแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับข้าข้าอืข้าพระเจ้าหลังจากที่รู้สึกตัวเองเป็นพุทธะแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกข้าพระเจ้าอีกบ้างขอรับ อุปสีวะดาบทหนึ่งในคณะของอาชิตะดาบทตั้งคำถามแบบตะกุกตะกักเพราะยังไม่ชินกับการเรียกตัวเองว่าพระเจ้าสิ่งที่ฉันบอกไปนี้เปรียบเสมือนเป็นประตูหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางประตูนับร้อยนับพันประตูฉันรู้ว่าพวกเธอเคยผ่านมาแล้วเกือบทุกประตู พวกเธอเข้าประตูนั้นออกประตูนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแต่เพราะทั้งหมดมันคือประตูที่จะพาเธอไปค้นพบความรู้จากภายนอกแต่วันนี้ฉันเพียงมาบอกว่ามีประตูสุดท้ายที่เธอไม่เคยได้รู้จักไม่เคยได้สัมผัสเพราะหากเธอสามารถเข้าประตูนี้ได้มันจะเปรียบเสมือนว่า เธอจะสามารถรู้ความรู้จากทุกๆประตูทั้งหมดพร้อมๆกันฉันจึงมาบอกว่าประตูมันอยู่ตรงไหนขณะนี้ฉันพาพวกเธอมายืนอยู่ที่หน้าประตูนั้นแล้วและมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากเธอมันเป็นประตูที่อยู่ในตัวเธอจากนี้ไปมันจะเป็นการตัดสินใจของเธอว่า เธอจะเปิดเข้าไปหรือไม่มันเป็นสิทธิโดยชอบธรรมของเธอที่จะเลือกหรือไม่เลือกเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้มันจะเป็นประสบการณ์ของเธอเองเธอจะได้สัมผัสกับมันด้วยตนเองที่เธอถามฉันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นหากฉันบอกไปมันก็จะเป็นแค่ความรู้ที่มาจากฉัน ซึ่งเธอจะไม่มีวันประจักษ์แจ้งรอกถ้าเธอยังไม่ได้สัมผัสมันด้วยตัวเองข้าพระเจ้าเลือกที่จะเป็นพุทธ,ธะขอรับอาชิตะเปล่งวาจาเลือกเป็นคนแรกข้าพระเจ้าเลือกที่จะเป็นพุทธ,ธะด้วยขอรับอุปสีวดาบทเปล่งวาจาเลือกเป็นคนที่สองข้าพระเจ้าเลือกขอรับ ข้าพเจ้าเลือกขอรับข้าพเจ้าเลือกขอรับข้าพเจ้าเลือกขอรับเสียงของคณะดาบททุกคนที่ได้ยินการสนทนาต่างเปล่งวาจาออกมาพร้อมกันดูก่อนผู้เจริญทั้งหลายในเมื่อพวกเธอทุกคนมีความประสงค์เช่นนั้นต่อไปนี้ เธอไม่ต้องสนใจหรอกว่าเธอจะเห็นอะไรอยู่หลังประตูขอให้เธอรู้เพียงว่าที่นั่นคือที่ที่เธอจากมามันคือต้นกำเนิดดวงจิตวิญญาณของเธอทุกคนเป็นสิ่งที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุดเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นสิ่งที่กว้างขวางที่สุดขอเพียงให้เธอรู้ไว้ว่า มันคือจุดหมายสูงสุดของดวงจิตของเธอฉันจะไม่ให้คํำนิยมแบบเฉพาะเจาะจงไปมากกว่านี้เพราะมันอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนพระพุทธเจ้าขยายความคุณสมบัติของผู้ที่เลือกนี้ฉันจะเรียกเขาว่าผู้รับรู้ถึงการเป็นซึ่งหมายถึงผู้ที่รู้แล้วว่าเขาเป็น การรับรู้ถึงการเป็นและเข้าใจสิ่งที่จะเป็นด้วยการรู้จักสิ่งที่เป็นว่าคือสิ่งสูงสุดเมื่อรับรู้และตัดสินใจที่จะเป็นแล้วเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอีกเพราะเขาตรหนักรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเป็นนั้นเป็นสิ่งที่สูงที่สุดแล้วเขาจึงไม่จำเป็นต้องแสวงหาอะไรที่สูงกว่านี้อีกแล้ว และการเป็นก็คือการเป็นไม่ต้องออกเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งไม่ต้องผ่านการเรียนรู้ฝึกฝนทุกคนสามารถเป็นได้อย่างเท่าเทียมกันเพราะแต่เดิมเธอทุกคนเป็นกันอยู่แล้วเพียงแค่เธอตระหนักรู้ให้ได้ว่าตัวเองเป็นอยู่แล้วใครก็ตามที่สามารถรู้สึกได้แบบนี้เขาผู้นั้นก็จะเป็นทันที แล้วถ้าหากข้าพระเจ้ามีนิยามของคำว่าพระเจ้านอกเหนือจากที่พระองค์กล่าวมาละขอรับจะทำอย่างไรอาชิตะถามบ้างข้อสำคัญมันอยู่ที่การนิยามนี้เกิดขึ้นก่อนหรือหลังความรู้สึกแห่งการเป็นของเธอพระพุทธเจ้าตอบก่อนหรือหลังอย่างไรหรือขอรับอาชิตะถาม ก่อนนั้นหมายถึงหากเธอแค่รู้ว่าเธอเป็นจากการบอกเล่าของใครสักคนแต่เธอยังไม่รู้สึกถึงการเป็นนั้นจริงๆการพยายามอธิบายอะไรก็ตามโดยที่เธอยังไม่ได้สัมผัสมันด้วยตนเองมันจึงเป็นเพียงการจดจำความรู้ของคนอื่นมาอธิบายความรู้ลักษณะนี้ มันจึงเป็นแค่ความรู้ที่ไม่ลึกซึ้งหรือเป็นความรู้ที่คับแคบเพราะเขาไม่มีวันที่จะสาธยายความหมายของมันได้อย่างกว้างขวางครบถ้วนหรอกเพราะมัน,นได้เป็นความรู้ที่เกิดจากความประจักษ์แจ้งหรือความรู้สึกถึงการเป็นนั้นด้วยตนเองส่วนคำว่าหลังนั้นหมายถึง เมื่อเธอรู้ว่าเธอเป็นสิ่งนั้นและเธอก็รู้สึกถึงการเป็นสิ่งนั้นได้จริงๆสภาวะนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างมากมายเพราะสายตามุมมองทัศนคติความรู้ความเข้าใจของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะเธอจะไม่เผลอตัดสินสิ่งใดว่าผิดหรือถูกเพราะเธอรู้ว่า ทุกคนคือหนึ่งเดียวกันมาจากต้นกำเนิดเดียวกันเธอจะไม่เผลอพูดจาเสาะเสียล่วงเกินอาฆาตพยาบาทต่อใครๆเพราะเธอเข้าใจว่าเราทั้งหมดคือพี่น้องที่มาจากที่เดียวกันเธอจะไม่มองว่าใครด้อยกว่าหรือเหนือกว่าเธอจะกลายเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ไปโดยปริยายเพราะ เธอกำลังมองด้วยสายตาของพระเจ้าหรือผู้ให้กำเนิดเธอจะค้นพบความเข้าใจในกลไกต่างๆว่ามันมีไว้เพื่ออะไรและมีไว้ทำไมเพราะเธอมองด้วยสายตาของผู้สร้างเธอจะนิยามคำว่าพระเจ้าจะที่เธอสามารถเป็นพระเจ้าได้แล้วมันก็จะเป็นคำนิยามที่มาจากผลลัพธ์หลังจากที่เธอเป็นและ มาจากความปรารถนาจะให้ผู้อื่นได้รู้สึกเช่นเดียวกับที่เธอเป็นพระพุทธเจ้าอธิบายเพิ่มขอรับอชิตดาบทตอบรับสรุปง่ายๆคือเธอทุกคนจะต้องประจักษ์แจ้งหรือรู้ด้วยตนเองให้ได้ก่อนเพราะการอธิบายสิ่งที่ตนได้ประจักษ์มาด้วยตนเองนั้นมันจะเปี่ยมด้วยความเข้าใจ ความปรารถนาที่จะแบ่งปันและความปรารถนาที่จะให้คนอื่นมีประสบการณ์อย่างเดียวกับตัวเองแสดงว่ามันยังมีขั้นตอนอะไรอีกใช่ไหมขอรับที่จะนำไปสู่การประจักษ์แจ้งอัชิตาถามถ้าจะบอกว่ามีก็ได้จะบอกว่าไม่มีก็ได้เพราะ ขั้นตอนที่ฉันจะบอกเธอต่อไปนี้มันคือกลไกที่จะเกิดระหว่างที่เธอตัดสินใจเป็นพุทธ,ธะแล้วโดยที่เธอไม่จําเป็นต้องเรียงลําดับแต่ที่ฉันต้องเรียงลําดับเพราะจะทําให้สมองของเธอสามารถทําความเข้าใจได้หลังจากที่เธอได้รับรู้ถึงการเป็นและเธอก็รู้สึกถึงการเป็นได้อย่างแท้จริงแล้ว เธอจะต้องดำเนินการต่อด้วยการรักษาการเป็นไว้ให้มั่นคงถาวรไม่ให้เสื่อมคลายถึงแม้ว่าเธอจะสามารถรู้สึกถึงการเป็นจิตพุทธ,ธะนี้ได้แล้วก็ตามเธอสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแล้วมีความเข้าใจสิ่งต่างๆจากมุมมองของพระเจ้าแล้วแต่บางครั้งในชีวิตของเธอ อาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายอีกมากมายประกอบกับความเคยชินที่สั่งสมมาเป็นหมื่นเป็นแสนพบชาติมันอาจจะเพลอบไขไปบ้างอาจจะหลงลืมไปบ้างขอให้เธออย่าได้กังวลน,นั่นคือเรื่องปกติแล้วจะต้องทำอย่างไรหรือขอรับอชิตะถาม